สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีตัดผม ทรงไว้มัดนะครับ ทรงไว้ด้านบนนะครับ ผมจะแบ่งผมจากมุมนี้นะครับ มาแบบนี้นะครับดูการแบ่งผมดีๆนะครับ แบ่งลักษณะนี้นะครับ ด้านหลังก็แบ่งลงมาประมาณนี้นะครับ คือไว้ด้านบนนะครับต้องการลูกค้าต้องการไว้มัดนะครับเลี้ยงไว้มัดทรงนะครับ มาดูการขึ้นทรงเลยครับ ผมจะขึ้นทรงในผมจะขึ้นทรงในรูปแบบ เปิดข้างรองทรงนะครับ ด้านข้างครับผมจะขึ้นเบอร์สามนะครับขึ้นเบอร์สามตรงๆเลยนะครับ ครับเบอร์สามมาประมาณนี้นะครับด้านข้างก็ จะตัดเป็นเหมือนรองทรงนะครับ เอียงนะครับเอียงปัตตาเลี่ยนนะครับ ขึ้นกรอบทรงนะครับ เอียงแล้วก็เผยนะครับเหมือนเดิมนะครับเอียงแล้วก็เผย ถ่ายขึ้นตรงๆเลยนะครับ คือด้านหลังลูกค้าไม่ต้องการเอาสูงนะครับ ผมจะเอาขึ้นประมาณรองทรงนะครับ รองทรงธรรมดาครับประมาณกลางใบหูนะครับ ขึ้นให้ได้กรอบทรงนะครับ นะครับนี่ครับคือกรอบทรงนะครับ ด้านนี้ก็ตัดเหมือนกันนะครับ แทงตรงๆขึ้นเลยครับตรงๆขึ้นเลย เป็นในรูปแบบเปิดข้างรองทรงนะครับ แต่ไว้ด้านบนครับไว้มัดนะครับ เรียกง่ายๆว่า ทรงไว้มัดนะครับ เรียกเข้าใจง่ายๆนะครับ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะมีชื่อเรียกว่า man bun นะครับ man bun ครับหรือว่า top knot นะครับคล้ายๆกันครับ ไว้มัดเหมือนกันครับ ดูการวาง วางมือนะครับดูการ ใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับ คือขึ้นทรงในรูปแบบเปิดข้างรองทรงนะครับ ที่จริงทรงนี้นะครับด้านหลังเราจะตัดขึ้นสูงประมาณนี้ก็ได้นะครับแต่ว่านี่คือคือลูกค้าไม่ต้องการสูงนะครับผมก็เลยเอาขึ้นตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ ด้านข้างครับมาดูด้านข้าง ผมจะเก็บรายละเอียดด้วยเบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะขึ้นเบอร์หนึ่งประมาณนี้นะครับประมาณรองทรงธรรมดานะครับคือรอบเลยนะครับ นะครับประมาณนี้นะครับแล้วก็เผยแบบนี้ครับ เห็นไหมครับมุมนี้ครับเผยแบบนี้ ด้านขอบครับก็ประมาณนี้ครับใช้เบอร์หนึ่งเผยเลยครับ เผยขอบแล้วก็เอียงนะครับเอียง ช่วงนี้ก็ปรับฟันนะครับเชื่อมนิดหน่อยนะครับ เพื่อเก็บขอบนะครับ ด้านหลังครับด้านหลัง ด้านหลังก็เหมือนกันนะครับ ขึ้นนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ปรับฟันนะครับเชื่อมนะครับ ปัตเตอร์เลียนไร้สายต้องหยอดน้ำมันนะครับต้องหยอดน้ำมันทุกหัวเลยนะครับ ด้านนี้ครับเหมือนกันครับ ถึงมุมนี้นะครับ มุมนี้ก็เอียงครับเอียงเก็บเฉพาะขอบนะครับ เอียงแล้วก็เผยนะครับ ปรับฟันนะครับเชื่อมนิดหน่อยครับ เชื่อมขอบนิดหน่อยนะครับ หลังจากเบอร์หนึ่ง เรียบร้อยแล้วก็เป็นเบอร์ หนึ่งจุดห้า นะครับทีนี้ครับ เชื่อมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับเชื่อมเฉพาะขอบนิดเดียวนะครับประมาณหนึ่งเซนนะครับ อ่าด้านหลังครับไล่มาเรื่อยๆครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับย้ำนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางนะครับ เก็บขอบไปเรื่อยๆครับ หนึ่งจุดห้า นะครับ ตัวนี้ก็เอียง เอียงแล้วก็เผยนะครับ ตรงไหนมันยังไม่นวลเราก็ย้ำนะครับ ย้ำๆแนบๆนะครับไถย้ำจนกว่ามันจะนวลนะครับ เราค่อยขยับไปเรื่อยๆนะครับ หลังจากเบอร์ หนึ่งจุดห้า แล้วผมก็จะใช้เบอร์สองนะครับ เบอร์สองเชื่อมมาหาเบอร์สามที่เราขึ้นทรงไว้นะครับ นิดเดียวนะครับ ด้านหลังครับ ด้านข้างครับ สรุปคือแต่ละเบอร์ให้ไถเหมือนกันนะครับ เบอร์หนึ่งก็ไถเหมือนกันเบอร์ หนึ่งจุดห้า ก็เหมือนกันครับแต่เราจะขยับขึ้นไปทีละเซนละเซนนะครับเพื่อให้กลมกลืนนะครับ ตรงไหนยังไม่สวยเราก็เก็บรายละเอียดทีหลังนะครับ ช่วงนี้จอน้องตัดไว้เดี๋ยวผม ผมเก็บจอนิดนึงนะครับ โดยเบอร์ศูนย์ปรับฟันนะครับเพื่อให้กลมกลืนนะครับ ปรับฟันแล้วปรับพื้นครับให้เป็นเบอร์ศูนย์นะครับ ว่าน้องตัดเองนะครับน้องกันเอง ช่วงขอบผมจะใช้ ศูนย์จุดห้า นะครับเก็บรายละเอียดอีกอีกรอบนึงนะครับ เฉพาะขอบนิดเดียวนะครับช่วง ศูนย์จุดห้า ครับเฉพาะขอบนิดเดียว ตรงนี้ยังไม่นวลครับแล้วก็ ใช้หวีช่วยได้ครับ นี่คือเรียบร้อยนะครับมาดูการเก็บขอบนะครับมาดูการเก็บขอบด้วยหวีนะครับ กล้องมาด้านนี้กล้องมาด้าน ผมจะเก็บขอบนะครับขอบช่วงนี้นะครับที่มันยังเป็นขอบครับผมจะเก็บด้วยหวีนะครับ เห็นบ่ฟองเห็นปลายผมบ่ อยู่ด้านหน้าไปกับมาด้านหน้าไปแบบนี้นะ ผมจะใช้หวีนะครับ ตักขึ้นแบบนี้นะครับ ตักขึ้นแบบนี้ถ้ามีเศษเกินออกมาก็คือตัดเลยนะครับ ใช้หวีวางอยู่ตรงฐานตรงฐานผมแบบนี้นะครับ ดูนะครับ เริ่มจากมุมนี้เลยครับ ดูการวางหวีนะครับ ถ้ามีเศษเกินออกมาคือตัดเลยนะครับ นี่คือการเก็บขอบด้วยหวีนะครับ มุมนี้ครับมาดูมุมนี้ครับ ตัดแบบนี้ครับ วางหวีใส่กับฐานนะครับที่เกินออกมาคือตัดเลยนะครับ เห็นไหมครับวางหวีใส่กับฐานครับเช็คอีกรอบครับ ให้หวีอยู่ฐานนะครับ แล้วก็ส่วนไหนเกินมาคือตัดเลยครับ ด้านหลังเหมือนกันครับ ให้หวีอยู่กับฐานครับยกขึ้นมาครับส่วนไหนเกินมาตัดเลยครับ ด้านนี้เหมือนกันครับดูการวางหวีนะครับ เห็นไหมครับส่วนไหนเกินออกมาคือตัดเลยครับ วางหวีไว้ที่ฐานนะครับฐานทรงนะครับ ด้านนี้เหมือนกันนะครับ นี่ครับคือเรียบร้อยนะครับการขึ้นทรงแล้วก็เก็บรายละเอียดนะครับสำหรับ ทรงไว้มัดนะครับเรียกง่ายๆครับไว้มัดด้านบนครับ ที่จริงด้านหลังสามารถเอาขึ้นสูงกว่านี้ได้ครับแต่นี่คือลูกค้าต้องการครับเดี๋ยวให้ดูรอบๆนะครับ ด้านหน้าก็เก็บเศษออกแล้วก็กันให้สวยๆนะครับด้านข้างก็กันให้สวยๆครับ ดูนะครับ บางส่วนอาจจะยังไม่เนียบนะครับเดี๋ยวผมจะเก็บรายละเอียดอีกทีนะครับ ครับดูรอบๆครับประมาณนี้นะครับ ก็เป็นอยู่ในรูปแบบเปิดข้างรองทรงนะครับ ด้านหน้าก็เอาออกแล้วก็กันสวยๆครับด้านบนก็ไว้มัดครับ ถ้าไว้มัดให้พอดีด้านหน้าจะอยู่ประมาณจมูกแล้วครับความยาวนะครับจะมัดง่ายครับจะมัดได้พอดีเลยครับ ก็สำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ